หมู่บ้านเข้มแข็งกลุ่มออมทรัพย์ก้าวหน้าร่วมพัฒนาสู่ความยั่งยืน สำหรับหมู่ที่ห้านะครับบ้านทุ่งพลับตำบลสมอทองนะครับถือว่าอยู่ตรงกลางพอดีนะครับของตำบลก็คือลงไปข้างล่างอีก สามสี่ หมู่บ้านขึ้นไปข้างบนก็อีก สามสี่ หมู่บ้านครับของเราเนี่ยมีแม่น้ำไหลผ่านทั้งสองข้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ราบบวกเนินเล็กน้อยข้อมูลประชากรของหมู่ที่ห้าบ้านทุ่งพลับนะครับจากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานนะครับจปทเราก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ครัวเรือนนะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับชาวบ้านนะครับทำอาชีพเกษตรกรนะครับปลูกปาล์มแล้วก็มีสวนผลไม้หนึ่งวัดนะครับวัดคลองหินโฉแล้วก็มีหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งพลับในหมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชนนะครับเราจะทำงานร่วมกัน ชาวบ้านนะครับมีการน้อมนำนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับปรับใช้จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ละบ้านนะครับก็คือจะมีการปลูกผักสวนครัวนะครับรั้วกินได้ปลูกกันแล้วเหลือจากประกอบอาหารในครอบครัวนะครับก็จะเอานำมาแบ่งปันให้ภาคบ้านนะครับหรือว่ามากกว่านั้นก็จะเอานำมาขายกันในรายกลุ่มหมู่บ้านหรือว่าเอานำมาขายกันในวันที่เรามีการประชุมนะประจำเดือนบ้านทุ่งพลับเองนะครับเราก็จะมีสวนผักกลางของหมู่บ้านนะครับที่ปลูกไว้หลังศาลาหมู่บ้านอีกส่วนหนึ่งครับตอนนี้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสมอทองนะครับได้งบประมาณมาทำเป็นโครงการถนนสวยหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสายก็จะใช้ถนนเส้นหน้าศาลาหมู่บ้านนะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับมาปลูกไว้ริมถนนเส้นนี้ครับผม อีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่คอยขับเคลื่อน อยู่นะครับก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันสมอทองนะครับก็มาใช้พื้นที่ของหมู่บ้านทุ่งพลับนะครับในการขับเคลื่อนนะครับเรามีทั้งกลุ่มปุ๋ยไว้สำหรับให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดสำหรับแผนหมู่บ้านนะครับผมเราก็มีการส่งเสริมอาชีพอย่างเช่นนะครับก็ส่งเสริมการทำไม้กวาดนะครับก็ใช้เงินของกลุ่มนะครับไปซื้อดอกหญ้านะครับจากภาคเหนือมาให้พี่น้องชาวบ้านสูงอายุนะครับไม่มีอาชีพก็เขาจะได้นำดอกหญ้านะครับเบิกดอกหญ้าโดยไม่มีต้นทุนนะครับไปทำให้เสร็จเรียบร้อยขายขายเสร็จหักกำไรให้เขานะครับต้นทุนก็เอากลับคืนมาสู่หมู่บ้านการสร้างงานสร้างอาชีพให้ชาวบ้านเช่นบ้านของนางสมหมายวินไทยสงฆ์นะครับแต่เองนะครับก็เป็นผู้ป่วยนะครับตกเกณฑ์จปทนะครับก็เลยส่งเสริมนะครับการปลูกผักไว้หลายประเภทเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงปลาแกเองเดินไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีความพยายามนะครับเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับในการทำผักสร้างงานสร้างอาชีพจนสามารถขายได้นะครับ
ปลูกไว้กินปลูกไว้ใครมาได้กินมั้ง ลูกหลานมาเพื่อนมาได้กินถ้าเพื่อนซื้อก็ขายถ้าเพื่อนไม่ซื้อก็เข้าข้อ ก็ให้เข้ากิน ถ้าไม่ทำกิน เราไปที่ไปซื้อเพื่อนก็ไม่มีตาไปซื้อ ทานไปแบบนั้นแหละ <laughs> เหนื่อยก็ต้องทำแล้วก็ต้องทำเพื่อไปไม่ทำก็ไม่ได้กินถ้าทำได้ทำไปถ้าทำไม่ได้ก็พักผ่อน
ป้าก็รู้ใจ กินไม่หมดจำนาวเลยก็จ่ายไม่ได้ใกล้มีเพนุ่นลูกเกลือก็มีในตะไคร้ก็มีโอ้ไม่ต้องมาข้อกันถ้ามีแล้วป้าให้เลย
หมู่บ้านทุ่งพลับนะครับเราก็จะมีกลุ่มรายหมู่บ้านเราก็แยกนะครับเป็นกลุ่มผู้นำองค์กรต่างๆนะครับที่แบ่งกันทำงานในหน้างานต่างๆกันไปนะครับความร่วมมือเนี่ยครับตามวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านเลยนะครับไม่ว่าจะมีกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับชาวบ้านนะครับก็จะมาให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับทางโรงเรียนเองนะครับก็ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้นะครับนำไปปรับใช้กับแผนการเรียนการสอนของนักเรียนในโรงเรียนบ้านทุ่งพลับนะครับปลูกเสร็จก็ได้นำเอามาขายนะครับรู้จักการสร้างงานสร้างรายได้นะครับแล้วก็เกิดการออม
ทางโรงเรียนบ้านทุ่งพลับนะคะได้มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้เรียนรู้ผ่านโครงการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโรงเรียนขับเคลื่อนโดยการส่งเสริมให้นักเรียนมีการออมสร้างภูมิคุ้มกันด้านการป้องกันยาเสพติดนะคะได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขหลังจากนั้นนะคะโรงเรียนก็ได้สนับสนุนให้นักเรียนปลูกพืชผักสวนครัวภายในโรงเรียนและร่วมกับชุมชนค่ะนักเรียนสามารถที่จะเอาผลผลิตนะคะขายให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ค่ะทางผู้นำชุมชนนะคะก็จะมีท่านกำนันท่านนายกและก็คณะกรรมการสถานศึกษานะคะร่วมกับชุมชนบ้านทุ่งพลับนะคะสนับสนุนการแจกพันธุ์พืชนะคะให้ความรู้ให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนมีความสุขนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะนอกจากที่จะได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในห้องเรียนแล้วนะคะนักเรียนยังสามารถที่จะมาปฏิบัตินอกห้องเรียนได้นะคะโดยการเอาไปพูดคุยกับผู้ปกครองนะคะแนะนำให้ผู้ปกครองเรียนรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถปฏิบัติได้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ที่บ้านค่ะ
สำหรับการจัดการขยะของเราเองก็มีอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกจัดขยะเปียกนะครับเราก็จะมีเป็นถังขยะเปียกหลังบ้านนะครับตอนนี้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครัวเรือนนะครับหน้าบ้านนะครับจะมีถังขยะไว้สำหรับให้ชาวบ้านนะครับทิ้งไว้ ตามวันและเวลาของอบตขยะรีไซเคิลต่างๆนะครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ขายกับรถมารับซื้ออีกส่วนหนึ่งนะครับจะนำไปให้ทางอบตสมอทองนะครับกำจัดต่อไปครับในหมู่บ้านนะครับเรามีสวนป่าชุมชนให้สำหรับเด็กๆรุ่นหลังนะครับเอาไว้สำหรับศึกษานะครับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับได้น้อมนำมาใช้กันเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับในช่วงโควิดบางคนก็ปลูกผักไว้กินเองบางคนไว้ปลูกข้าวไว้กินเองเขาก็สามารถนำผักหลังบ้านมากินส่วนที่เหลือได้แบ่งปันนะครับเพื่อนบ้านในชุมชนโควิดที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับและหลังจากนี้นะครับหากมีนะครับโรคระบาดใดๆก็ตามจะใช้ชีวิตอยู่กับวิกฤตต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเรามีวัคซีนนะครับที่ชื่อเศรษฐกิจพอเพียงนะครับฉีดไว้ให้กับชาวบ้านทุกคนแล้วนะครับผม